สวัสดีครับ ปั่นไปไหนคราวนี้นะครับ เราจะพากันไปที่วัดวัดหนึ่ง ซึ่งอยู่ในใจกลางกรุงเทพมหานคร อยู่ติดกับอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิครับ ชื่อวัดมะกอก หรือวัดอภัยทยาราม หลายคนอาจจะคุ้นเคยกับก๋วยเตี๋ยวเรือวัดมะกอกนะครับ แต่ว่าภายในอุโบสถของวัดมะกอกนี้เนี่ยยังมีสิ่งที่น่าสนใจ คือแผ่นไม้สักจารึกของเจ้าฟ้าเหม็นเล่าเรื่องราวในตอนต้นของกรุงรัตนโกสินทร์น่าสนใจมากครับ ติดตามชมครับ จุดเริ่มต้นของการปั่นเราจะเริ่มจากสถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ เราปั่นตรงไปทางอนุสาวรีย์ชัยครับระยะทางสั้นนิดเดียว จะมีป้ายนะครับ วัดอภัยทยารามวงเล็บวัดมะกอกด้านซ้ายมือก็เป็นโรงพยาบาลพระมงกุฎ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะเป็นสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติ แล้วก็สถาบันโรคผิวหนัง ป้ายบังคับให้ไปทางซ้ายถึงวัดแล้วครับ สั้นนิดเดียวครับไม่ถึงร้อยเมตร แล้วเดี๋ยวเราจะมาพบพระครูนะครับ ซึ่งจะพาเราเข้าไปชม ในตัวโบสถ์อุโบสถ ซึ่งมีแผ่นไม้สักจารึกเพลงยาวของเจ้าฟ้าเหม็นนะครับ สำหรับคนซึ่งไม่สะดวกในการเดินทาง ก็สามารถขับรถมาได้แต่ที่จอดรถลำบากหน่อยนึงเพราะว่าเยอะเหลือเกินนะครับ ถ้ามาทำบุญไม่เสียเงินนะฮะแต่ถ้าหากว่ามากินก๋วยเตี๋ยวเรือก็ ช่วยค่าบำรุงวัดสักประมาณ สี่สิบบาทครับ ถึงแล้วนะครับตัวอุโบสถของวัดมะกอกนะครับ ซึ่งอีกสักครู่หนึ่งนะครับ เราจะนัดหมายพบกับทาง ท่านพระครูนะครับ ซึ่งจะพาเราเข้าไปชมในตัวพระอุโบสถครับที่บรรยากาศโดยรอบของวัดที่จอดรถ เยอะเหมือนกัน คนมาทำบุญด้วย แล้วก็มาทานก๋วยเตี๋ยวเรือด้วย นมัสการพระอาจารย์ครับ
อ่าเจริญพรโยม
นะครับ เอ่อวันนี้ต้องรบกวนพระอาจารย์ว่าช่วยพาชมภายในอุโบสถนะครับของวัดอภัยทยาราม แล้วก็อาจจะช่วยแนะนำนะครับว่า ประวัติความเป็นมาของวัดนี้เป็นยังไงบ้างนะครับนมัสการครับ
อ่าโอเคเจริญพรได้อ่ะนิมนต์เชิญตามมาด้านนี้เลยนะ อันนี้จะเป็นบริเวณภายในอุโบสถของวัดอภัยทยารามหรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่า
เป็นการพิเศษ
วัดมะกอกอนุสาวรีย์ชัยใช่ซึ่งเป็น
วัดมะกอก ครับ วัดนี้ประวัติประมาณกี่ปีได้ครับ
น่าจะประมาณต้นๆกรุงรัตนโกสินทร์ขึ้นมา
รัตนโกสินทร์ ก็สองร้อยกว่าปี
ใช่
สร้างตั้งแต่เห็นบอกว่าเป็นวัดเก่าแก่ตั้งแต่ก่อนสมัยรัชกาลที่หนึ่งแล้วก็มาบูรณะ
ไป บูรณะ
ในสมัยรัชกาลที่หนึ่งนะครับ
ใช่ ลูกหลานลูกหลานของรัชกาลที่หนึ่งเสด็จประพาสมาทางเรือแล้วเห็นวัดเก่าทรุดโทรมก็เลยมีความเกณฑ์ไพร่พลขึ้นมาบูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นมา
และชื่อของวัดอภัยทยารามเนี่ยมีความหมายยังไงครับ
แต่ก่อนเขาเรียกว่าวัดมะกอกน่าจะเป็นเพราะว่า รอบๆวัดเนี่ยน่าจะมีมีมะกอกแล้วก็คืออย่างมันติดติดริมคลอง
ติดริมคลอง
ใช่สมัยก่อนยังไม่มีบ้านเรือนบ้านเรือนยังไม่เยอะเหมือนสมัยนี้สมัยอาจจะเป็นแค่ เหมือนกับพื้นที่ริมริมชายคลองธรรมดายังไม่มีแบบตลิ่งที่เป็นปูนอะไรแบบเนี้ยเลยว่าอาจจะมีต้นมะกอกกันเยอะแต่ว่าพอมาสมัยยุคการบูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นมาใหม่ก็เลยเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นวัดอภัยทายาราม
ครับ เห็นว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับทางเจ้าฟ้าเหม็นเป็นลูกของพระเจ้าตาก
อ่า
เป็นหลานของรัชกาลที่หนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ตอนนี้ในกรณีของวัดวัดนี้เนี่ยมีความเป็นมาที่เกี่ยวข้องกับทางเจ้าฟ้าเหม็นยังไงบ้าง
คือถ้าพระองค์ท่านเสด็จประพาสมาทางเรือ
อ่าฮะ
เราคงเห็นว่าวัดวัดนี้เก่าทรุดโทรมก็เลยมีศรัทธา
ครับ มาบูรณะ
เกณฑ์ไพร่พลขึ้นมาให้มาบูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นมาใหม่เนาะให้เป็นอารามที่เหมาะแก่การอยู่อาศัยของภิกษุสามเณรในสมัยนู้นนะนะ
บูรณะ ครับ ครับ
ก็คือให้มาสร้างโบสถ์ขึ้นมาใหม่บูรณะขึ้นมาใหม่แล้วก็สร้างอะไรกุฏิสงฆ์สร้างวิหารขึ้นมาใหม่นั่นเอง
เห็นว่ามีแผ่นจารึกที่เป็นไม้สัก
ใช่ใช่
เป็นจารึกเพลงยาวหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง
ใช่เป็น
ของเจ้าฟ้าเหม็น
ใช่ของท่านทำไว้เป็นแผ่นจารึกไม้สักจารึกเป็นเขียนด้วยทอง
เขียนด้วยทอง
ใช่
ลงรักปิดทอง
จะลงรักปิดทอง
ครับผม
อยู่ด้านข้างฐานพระประธาน
อ่าเดี๋ยวรบกวนพระอาจารย์ช่วยพาไปดูสักนิดหนึ่งอ๋อเป็นแผ่นไม้สักโบราณเลยตั้งแต่สมัย
อ่าเดี๋ยวเจริญพร ตามมาด้านนี้เลยเนาะ เป็นไม้สักอันนี้ขึ้นมาใหม่
อ๋อนี่คนทั่วไปมานี่แทบจะไม่ได้สังเกตเลยนะครับว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่มีความหมายมากๆเป็นเพลงยาวของเจ้าฟ้าเหม็นนะครับแล้วก็มีเล่าเรื่องราวต่างๆของทางการ
ใช่ นั่นแหละ
ก่อสร้างการบูรณะวัดวัดนี้นะครับข้อความค่อนข้างจะเลือนลางแล้วนะดูแล้วอาจจะคล้ายๆว่าอาจจะอ่านจับใจความกันไม่ค่อยจะได้ละเดี๋ยวผมอาจจะต้องไปค้นดูนะครับว่าข้อความที่ สมบูรณ์ต่างๆเป็นยังไงบ้างส่วนใหญ่คนมานี่ไม่ค่อยรู้จักใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ก็พอมีบ้างคือดูตามบันทึกดูตามสารคดีมาอะไรเงี้ยคือเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วก็มีนักเรียน
ครับ
มาขอทำรายงานเกี่ยวกับแผ่นไม้สักจารึกนี่แหละ
แผ่นไม้สักจารึกนี้
ก็มาขอเปิดอุโบสถให้ดูหน่อยขอได้ถ่ายรูปเก็บเก็บเก็บข้อมูล
อ๋อครับผม
แต่ว่าข้อความนี้เห็นแต่ว่ากรมศิลป์เขามา มาแกะเป็นตัวอักษรไปแล้วอ่ามาเก็บมาแกะเป็นข้อมูลไปแล้วอ่า
ครับ เลือนลางทีเดียว ไม่รู้ว่าจะพออ่านตรงไหนได้บ้างเป็นภาษาโบราณด้วยนะเดิมสมัยโบราณก็จะเป็นแผ่นไม้สักแล้วก็ลงรักปิดทอง
นี่ ใช่ ใช่ลงรักแล้วก็เขียนด้วยปิดทองเลยเป็นตัวหนังสือสีทองแต่บางบรรทัดก็เริ่มเลือนลางแล้ว
เลือนลางแล้วนะครับแล้วทางกรมศิลป์เข้ามาช่วยดูแลไหมครับ
ใช่ ไม่ไม่ได้มานะโยมนะใช่
ไม่มาเลยนะ
เหมือนกับว่าเขาเขามาเก็บเก็บข้อมูลเก็บตัวหนังสือออกไปแล้วอะไรเงี้ยหมายถึงว่าเก็บข้อมูลออกไปแล้วอ่ะเขาก็เลยไม่ไม่ได้มา
อืม
ติดตามมารักษาให้
ครับก็ดูแล้วก็ดูน่าเสียดายนะเพราะว่าอันนี้ก็ก็น่าจะมากกว่าสองร้อยปีนะ
ใช่
สร้างวัดสิ้นเงินห้าสิบเก้าช่าง พระไทยหวังจะให้เป็นแก่นสาร ตั้งอยู่แปดปีจึงเสร็จการ ขนานชื่อวัดอภัยทาราม อ๋อนี่ไงครับที่ประเภทว่าเป็นประวัติของวัดอภัยทารามนะครับ ว่าสร้างวัดสิ้นเงินไปห้าสิบเก้าช่าง ห้าสิบเก้าช่างนี้ลุงกบว่ากี่บาทนะครับ
ประมาณ สามพันเก้าร้อยยี่สิบ บาท
มัวป่ะ
ไม่มั่ว ยี่สิบ ตำลึงเป็นหนึ่งช่าง
ยี่สิบตำลึงหนึ่งช่าง ก็คือสมัยรัชกาลที่หนึ่ง สามพันห้าร้อย
สามพันเก้าร้อยยี่สิบบาท
สามพันเก้าร้อยยี่สิบ บาท เยอะไหม
เยอะมาก
เยอะมาก นะครับ แล้วก็ทำอยู่แปดปีจึงเสร็จการ
ก็มาบูรณะ แล้วก็เข้าใจว่าตอนทำพิธีเปิดเนี่ย ก็ทูลเชิญรอหนึ่ง
อือฮึ
รอสอง แล้วก็รอสามตอนยังไม่เป็นวังหน้า
อือฮึ
เข้ามาทำพิธีเปิดที่วัดนี้
ครับ เอ๊ะแล้วลุงกบพอรู้ความหมายของวัดอภัยทยารามตามตำราตามเรื่องราวทางประวัติศาสตร์
ก็ตามที่ฟังที่ฟังมาก็คือเป็นวัดที่ชื่อว่าอภัยบวกทายาทบวกอาราม
อือฮึ
ก็คือเป็นวัดอภัยทยาราม ซึ่งมีนายว่าเจ้าฟ้าเหม็นเนี่ยบูรณะวัดนี้แล้วก็ทูลเชิญระดับ
รัชกาลที่หนึ่ง
รัชกาลที่หนึ่งรอสองและรอสามเนี่ย
อือฮึ
มาทำพิธีเปิดเพื่อทำละเว้นจารีต
ครับ
หลังจากที่รอหนึ่งเนี่ยได้สวรรคตไปแล้วเนี่ยถ้ารอสองขึ้นเมื่อไหร่เจ้าฟ้าเหม็นเนี่ยคงจะต้องเดือดร้อน แล้วก็เป็นตามตามคาดก็คือขณะที่พระบรมโกศของรอหนึ่งเนี่ยยังไม่ได้ปลงพระศพเลย ก็เกิดกรณีกาคาบข่าว มีการกล่าวหา
อือฮึ
ว่าเจ้าเจ้าฟ้าเหม็นเนี่ยกับพรรคพวกอีกสามสามสิบท่าน ลูกน้องอ่ะจะก่อการกบฏใช้เวลาสอบสวนอยู่สามวัน โดยมีรอสามซึ่งตอนนั้นเป็นยังไม่เป็นวังหน้าก็เป็นตุลาการสอบสวนสามวันก็จัดการสำเร็จโทษเลย
ครับ
แล้วก็
คือเจ้าฟ้าเหม็นเนี่ยโดยศักดิ์ก็คือว่ามีฐานะเป็นลูกของพระเจ้าตากสิน
เป็นลูก
ซึ่งเกิดกับ
กับลูกสาวของ
ลูกสาว ของรัชกาลที่หนึ่ง
รอหนึ่งใช่ครับ
เจ้าจอมมารดาฉิมใช่ไหมฮะ
แล้วก็มีศักดิ์เป็นหลานตาของ
นะ มีศักดิ์เป็นหลานตาของรัชกาลที่หนึ่ง
ของรอรอหนึ่งซึ่งรอหนึ่งนะทรงโปรดมาก แต่ว่าพันสิ้นราชการเนี่ยร่มโพล่มไทรก็ไม่เหลือ ก็ต้องโดนสำเร็จโทษพระพี่สาวมั้งพี่สาวอะซึ่งก็เป็นลูกของพระเจ้ากรุงธนบุรี
ครับ
แล้วมีการพูดว่าไหนๆก็เอาพ่อฉันไปแล้วนี่ เอาฉันอีกคนไปด้วยก็ไม่เห็นจะเป็นไร ตอนที่โดนจับสุดท้ายก็โดนตัดเถาเหล่ากอสิ้น
ก็ถือว่าวัดนี้เป็นวัดที่มีประวัติศาสตร์ความเป็นมานะครับ ถ้าใครสนใจก็แวะมาชมนะครับ แผ่นไม้สักจารึกของเจ้าฟ้าเหม็นอยู่ภายในอุโบสถของวัดอภัยทยารามนะครับ ซึ่งคงจะต้องขออนุญาตท่าน <laughs> พระที่ดูแลนะครับ ให้ท่านเปิดเข้ามาชมดูนะครับ ไม่เช่นนั้นก็จะไม่เห็น ลุงกบเดี๋ยวพาไปกินก๋วยเตี๋ยวได้ไหม
ได้ครับ
นะฮะเห็นบอกมีร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ร้านหนึ่ง
มีมีเขาเขาเขามาเป็นเขาน่าจะเรียกว่าสาขาสาม
อ่าฮะ
สาขาหนึ่งก็อยู่ตรงอนุสาวรีย์ชัยฝั่งตะวันตกสาขาสองอยู่อนุสาวรีย์ชัยฝั่งตะวันออก
ร้านนี้คนถ้าไม่รู้จักเนี่ยเออไม่สามารถเข้ามาได้
ไม่ เข้ามาแต่ว่าไม่ไม่ค่อยดัง
เข้ามาได้ ไม่ค่อยดังไปกินกันไปกินกันครับ
อ่ะไปไปครับ
ต้อยก๋วยเตี๋ยวเรือคนแน่นทีเดียวนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปทานกันลูกชิ้นก็น่าจะอร่อย นี่สั่งก๋วยเตี๋ยวกันมานะครับเออของผมเนี่ยสามชามก็จะเป็นเส้นหมี่น้ำตกเนื้อแล้วก็อันนี้ก็เป็นเส้นเล็กหมูนะครับ แล้วก็มีลูกชิ้นเดี๋ยวลองดูครับว่ารสชาติต่างๆเป็นไงบ้างหนึ่งชามนี่สิบห้าบาทนะนิดเดียวนะแต่ว่าไม่รู้ต้องกี่ชามถึงจะอิ่ม อืม รสชาติใช้ได้ครับดั้งเดิมทีเดียวไม่ผิดหวังครับอันนี้เป็นของในส่วนของน้ำตกเนื้อก่อนนะก็โอเคนะครับถือว่าใช้ได้เลย อืม เข้มข้นเข้มข้น จบไปแล้วนะครับปั่นไปไหนคราวนี้นะครับซึ่งเราได้พาพวกเรามาชิมก๋วยเตี๋ยวเรือที่วัดมะกอกหรือวัดอภัยทยารามอยู่ใกล้ๆกับอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินี้เองครับ แล้วก็ยังมีโอกาสได้เข้าไปในพระอุโบสถชมแผ่นไม้สักจารึกของเจ้าฟ้าเหม็นนะครับซึ่งมีประวัติความเป็นมาน่าสนใจยิ่งครับ ติดตามชมนะครับว่าปั่นไปไหนคราวต่อไปเราจะพาปั่นไปไหนกันอีกครับ